สวัสดีพี่ทุกคนนะครับ
อาถามเป็นยังไงคะเคล็ดลับการดูแลใบหน้าฉบับวัยเจนเรา
เคล็ดลับค่ะเออ
อ่า
อ๋อ
อันดับแรกในการดูแลเคล็ดลับของเราสองคนในวัย
อ่าเซฟก่อน
gen เราก็จริงๆของเซฟกับพี่อู๋เนี่ยด้วยความที่ก็ gen เราเนาะก็จะชอบเล่นโทรศัพท์หรือว่าแบบเออทำงานหรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรดูหนังดึกๆก็จะแบบพักผ่อนน้อยแต่ว่าถ้าเคล็ดลับจริงๆเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยพักผ่อนเยอะๆครับ
อ่า ใช่
อืม
ใช่สำหรับเซฟนะก็จะเป็นพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็แบบดื่มน้ำเยอะๆอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็สุดท้ายเลยคือ skincare ใช่ก็เซฟก็จะใช้แบบถ้าเรื่องริ้วรอยอย่างเงี้ยเซฟจะใช้เป็น Olay Super Collagen Peptide ครับก็คือ
อุ้ย
โอ้ย
ทำไม
เอ้า
อ่ะแล้วแล้วแต่ละคนต้องดูอะไรเป็นพิเศษดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อะไรนะครับ
ดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมลูก
แล้วโอ้อาดูแลตรงไหนถ้าเรื่องใบหน้าเราจะกังวลตรงไหน
โอ้จริงๆก็ <laughs> ก็มีมีเยอะอยู่ใช่แต่ว่าช่วงนี้แบบเริ่มความกังวลเริ่มหายไปแล้วครับเพราะว่าอูมีตัวช่วยก็คือ Olay Super Collagen Peptide ครับผม
เอ
อ่
อ่า
อนึกว่ามีเซฟคอยช่วย
า
อ่า
อยู่
อ่าก็
เชฟเอาตัวให้รอดนะ
ไม่แต่ก็คอยก็แต่แต่เซฟก็แบบคอยๆเตือนพี่อยู่อะไรอย่างงี้ใช
ใช่แบบให้ให้ดูแลตัวเองด้วยอะไรอย่างงี้ใช่
่ อื ม
อย่างเมื่อกี้เซฟมีความกังวลว่าต้องหยุดยิ้มเพราะถ้ายิ้มเยอะเดี๋ยวมันมา แล้วมันมีวิธีแก้มันนอกจากทาครีมแล้วต้องทำไมตาตึงตลอดเวลาหรือยังไง
ใช่ ก็คืออาจจะแบบถ้าวิธีแก้ถ้าแบบไม่ยิ้มใช่ไหม
เออ เป็นของใครอ่ะ
เออ ก็คือไม่ยิ้มเหรอลูก
ไม่ยิ้มใช่ครับ
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องยิ้ม
เอ่ออันนี้ทำอะไรนะเมื่อกี้
อ้าว เอาก็นี่ไงทำหน้า
ไม่เห็นนะไม่เห็น
อ
ไม่เห็น
อันนี้อ่ะดูสิ
ืม เออ มันชอบจริงๆเออพอได้ลองใช้แล้วเลิศเลยใช่ไหมคะ
อืม
เลิศมากครับบอกเลยว่าเลิศ
เออ
ก็อยากให้พี่ทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับก็ใช้กันได้นะครับบอกเลยว่า
ใช่ครับก็เหมือนเรียกว่าไงอ่ะคือไม่ว่าเราจะแบบวัยไหนเนาะแล้วก็ไม่ว่าเราจะแบบอายุเท่าไหร่อย่างเงี้ยคืออยากจะบอกว่าปัญหาของผิวเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบ ได้ทุกวัยแล้วก็เกิดขึ้นเร็วมากไม่เพราะว่าบ้านเราอ่ะเออแม้แต่ว่ามลพิษหรือว่ามลภาวะไม่ว่าจะแบบสภาพอากาศฝุ่นเออแล้วก็แบบ
ใช่ ใช่ ฝุ่น เกิด
ความแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือการนอนดึกของเราอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ทุกอย่างมันทำให้แบบว่าปัญหาผิวเราเกิดขึ้นใช่
มันเกิดปัญหาใช
่
อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อยฝากผลิตภัณฑ์ดีๆหน่อยครับ
ครับผม ครับผมก็ฝาก Olay Super Collagen Peptide ด้วยนะฮะฝากไว้ในใจทุกคนด้วยนะบอกเลยว่าอูกับเซฟลองแล้วดีมาก
ใช่ก็คือช่วยให้ผิวเราเนี่ยคือ
ใช่ กระชับมาก
เรียกว่าลดริ้วรอยของเราทั้งสองคนใช่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองใช้ครับเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆเนาะที่อยากจะให้ทุกคนแบบได้ลองกันอ่ะถึงแม้ว่าแบบเออบางคนอาจจะมองว่าการดูแลผิวในวัยที่แบบเจนเราอ่ะเออยังดูไกลตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับเซฟว่าถ้าดูแลแต่เนิ่นๆนะครับเชื่อเซฟเถอะในอนาคตอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยก็คือปัญหาที่เรากังวล
ใช่
มันจะไม่เกิดแน่นอน
อืม
ใช่แล้วจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยใช้เวลาการพัฒนามากกว่าห้าปี
อืม
อืมใช
ใช่
่
กว่าจะมาถึงตอนนี้ก็คือรอมันมาสักพักหนึ่งครับ ก็ตอนนี้มาแล้วใช่
อืม
ก็อยากให้ทุกคนได้ลองเลยตัวใหม่ล่าสุดครับ
ตัวใหม่ล่าสุด ใช่ครับ ครับผม
อะ ช่วงนี้ทำงานค่อนข้างหนักเนาะ เห็นออกอิเวนต์ทุกวันเลยเป็นไงคะ
ครับผม
ความปังของคู่เรามันเฉิดฉาย
โอ้
โอ้ย
ก็โอ้โหพูดขนาดนี้ผมก็ขอขอขอบคุณครับพี่คือคือแบบ
เออ <chuckles>
คือช่วงนี้ก็งานเยอะขึ้นครับ ก็ดีใจมากๆ ดีใจที่มีคนรักมากขึ้นนะครับใช่
ใช่ครับก็รู้สึกว่าแบบดีใจเนาะที่ว่าแบบทุกคนแบบรักแล้วก็ติดตามหรือว่าชอบเราทั้งคู่นะครับก็แบบก็อยากจะขอบคุณทุกคนแหละที่ว่าแบบว่าเออทำให้พวกเราทั้งคู่เนี่ยก็แบบมาอยู่ตรงนี้ได้เนาะแล้วก็แบบ
อืม
ใช่
ขึ้นมาได้แบบว่าอยากขอบคุณจริงๆครับที่ support พวกเราสองคนครับ
อืม
ขอบคุณที่เอ็นดูนะครับ
ในแต่ละวันรับงานหนักขนาดไหน หมายถึงว่ากี่งานต่อวัน มันมีไหมที่อยู่หลาย ๆ วันมีหลาย ๆ งานเอ๊ย
คือ
ใน หนึ่ง วันมีหลาย ๆ งาน <chuckles>
นั่นดิ ก็หนึ่งวันมีอะไรกันก็มีบ้างครับมีบ้าง
เออ
ใช่มีบ้างครับมีบ้างก็เอาจริงถ้าทุกคนสังเกตก็คืออาทิตย์นี้เนาะคือทั้งอาทิตย์เราก็จะได้เจอกันทั้งอาทิตย์เลยใช
ใช่ ใช่
่
เขา
มีชาร์จแบตให้กันยังไงบ้าง
ชาร์จแบตให้
นะครับชาร์จ
มี
กัน
แบตเหรอครับ
เออ มีให้
ก็ยื่นสายชาร์จให้กันเลยครับ
เดี๋ยวเจอกัน <chuckles> เออ
แล้วก็จี้คอเลย
เห็นไหม เอาใช่ไหม เริ่มนะ ยกที่
เออ
หนึ่ง เริ่ม <laughs> อะ
จริงๆพอออกงานทุกๆวันมันต้องมีการคุยกันเพื่อว่าแบบว่าไม่ให้ซ้ำในแต่ละงานเพราะว่าแฟนๆก็จะตามไปทุกงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่า
อ่าคือก็จริงๆเวลาเราออกงานกันเนาะแล้วแบบด้วยความที่เราเจอกันช่วงนี้คือเจอกันบ่อยมากแบบมากๆแล้วเราทั้งคู่ก็แบบด้วยความที่เราทำงานเยอะแล้วก็ก็จะมีแหละมีความล้าบ้างความเหนื่อยบ้างแต่ว่าเราก็แบบก็มีความแบบเอ้ยคุยกันแบบว่าเออแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่ อืมอืม บูสบูส
boost energy กันอะว่าแบบ
อืม
บางฮะ
ประมาณแบบว่าแบบ
บางทีแบบ
เขาเรียกว่าอะไรอะ
ก็คือบางทีผมมันจะเพี้ยนเพี้ยนใส่น้องไปเลยใช่
เออ
เออ
สมมุติถ้าแบบว่าน้องแบบเริ่มแบบเฮ้ยเริ่มแบบ
เอ
นิ่งๆแล้วผม
เริ่มหมดแรงใช่ไหม?
ใช่ผมก็จะแบบเข้าไปแบบเฮ้ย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 
อ เออแบบมาเล่นอะไรไม่รู้ด้วยใช่
เคยถามน้องไหม
อ่ะ
ก็
ว่าอยากให้ทำหรือเปล่า
ผมก็แบบ
ทำไปแล้วครับ
อะไร
เออ ๆ
เออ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 ผมแบบ
เออแล้วช่วยได้ไหมคะเซฟ?
เออแล้วก็แบบงงๆแต่ว่าก็แบบเออก็
อืม
energy ก็กลับมาอะไรอย่างงี้
อา
ตอนเรางงๆเรายังไงเราตอบโต้เขาเป็นไงเพื่อให้กำลังใจเขาว่า
ใช่ คือถ้าแบบวันไหน energy เซฟเยอะๆใช่ไหมหรือว่าเป็น
อืม
energy ที่แบบเราแบบหลังจากทำงานแล้วเขาเรียกว่าอะไร feel เรายังอยู่เนาะยังแบบอุ้ยเรายังแบบเรายังอยากเล่นอยากอะไรอยู่มันยังค้างอยู่ผมก็จะแบบเข้าไปแกล้งเข้าไปหยอดเข้าไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลย
อื ม
อืม
ใช่แต่ว่าถ้าแบบว่าเรายมทั้งคู่เราแบบเอออย่างเงี้ยก็อาจจะแบบคุยกันแบบเอ้ยมา
อืม อืม
วันนี้ลุยอย่างเงี้ย
แล้ว
ใช่
อะไรอย่างงี้
ส่วนมากใครชอบยก
เซฟเอง
เออ
อ้าวเหรอ
ใช่
แต่ว่าบูสกลับมาเร็วครับ
ได
อ่ะถ้าถ้า
้
ใช่
ถ้าถ้าเขายมเรามีอะไรฮิวใจเขา
วิธีการบูสต์ ยังไงบ้าง
เออถ้า
ไหนลองทำให้ดูซิ
ถ้าเสียบปลั๊กเดี๋ยวพี่เสียบปลั๊ก
อ่ะเซฟแต่เซฟยมให้ละกัน
เออ อะ เซฟยมแล้ว เออ
อ่า
เฮ้
อ่ะไม่ไม่แต่กระซิบข้างหูไง
มึงอะไรไม่ไม่ไม่
กระซิบข้างหูเนี่ยเราอะคิดไปก่อนแล้วเนี่ยเราอะ
มุมไงมันเป็นมุม
อ๋อ
กล้องฉันมันเป็นมุม
อ๋ออ๋อ
เออ
อายมต่อเนี่ย
เรื่องมง
เออ
เรื่องมงเปล่า
มงอะไรอ่ะ
ปกติมันมีแต่มงกุฎแค่ละ
อ้าวไม่เข้าใจ
อ่ามงกุฎ
อ่ะบอกฉันด้วย
แต่ของพี่อะมงแฟะแฟะมงตะลุมตมมงอะ
อ่า
เอา
อะไรอ่ะ
บอกบอกอายุอยู่นะ
อืมอะไรก็ไม่รู้อะไม่ใครพูดนะ
คือก็จะเป็น feel แบบพี่อู๋จะเล่นมุกอะไรอ่ะอะไรก็ไม่รู้ถ้าที่ทำให้เราแบบตลกแล้วก็ขำขึ้นมา
อืม
เราขำใช่ไหมเวลาพี่เขาเล่นมา
อืม
ใช่ขำ
ไม่ได้ให้ไม่ได้ spoil พี่เขานะ
ไปเรื่อยครับ
ไม่ได้ spoil จริงๆขำจริง
เป็นเป็นฝั่งซับไง
ใช่จริงไม่ค่อยฮาหรอกมุกที่ผมเล่นแต่ว่ามันคือ
เออ
เออ
มีท้อไหมคะแล้วเราเล่นไปแล้วหลายๆมุกแล้วมันไม่ตลก
มัน
คิดว่าน้องเขาแบบว่า support ไปงั้นหรือว่ายังไงตรงนี้อู๋มีความเก่งไงกันการที่รู้สึกว่าเวลาเราเล่นไปแล้วน้องเขายิ้มมาคิด
ก็มี อะไรนะ
เออ
ว่าเขา support เราหรือคิดว่า เออ
เออ
ก็
อ่ะพี่พี่คิดว่าไงว่า
เออ
เออว่าน้องเขาจริงใจร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่า
ว่าผมไม่ get หรือว่าผม support พี่
support อยู่แล้วน้องน้อง support ใช่น้องเป็น supporter ที่ดี
เออ
อ่ะ
มาก
เออ
ถ้าอยู่หลังกล้องอ่ะไม่ได้อยู่หน้าสื่ออ่ะ
อ่ะแต่
ๆฮะ
คิดว่ายังไง กับสิ่งที่เราเล่นไปแล้วน้องเขาเนี่ย
แต่จริงๆคือเซฟอ่ะคือ จะบอกตรงๆมันมัน
เออ
มัน
อ่าพูดพูดพูด
มันมันไม่ใช่เรียกว่าแบบ support แต่มันคือการที่แบบเออเราอะขำจริง
เออ เออ
อ่า โล่งใจละ
อ่า
ๆทำไมอ่ะ
เออมีอยู่
อ่ะแล้วอู๋คิดว่าสิ่งที่เราเล่นไปมันขำจริงไหม
อืม
ผมไม่รู้ว่าขำไหมแต่ผมเล่นไปแล้วครับ
อ่าเรามีความตั้งใจที่จะเล่น
ใช่ผมมีความตั้งใจ
อ๋อมันต้องถูกมันต้องขำสักอันใช่ไหม
ไม่
ใช่ใช่ครับ
พี่อู๋ต้องบอกอย่างนี้ว่าผมไม่รู้ว่าผมเล่นไปมันจะขำไหมแต่ผมว่าขำไปก่อนแล้ว
เออ
คือปกติผมเล่นเสร็จผมก็ขำตัวเองทุกรอบ
เออเห็นล่าสุดมีโพสต์ใน X ด้วยว่าแบบมีแกล้งแกล้งเดี๋ยววันหนึ่งถ้าน้องเกิดไม่ให้แกล้งแล้วยังไงล่ะ
ก็
เออ
ทำไงดีอะ
เออ
ไม่มีหรอกไม่มีวันนั้นหรอก
อ๋อ
จริงเหรอเซฟ
ก็จริงครับ
เอออ่ะถามถึงงานล่าสุดบ้างดีกว่ากี่หมื่นฟ้าเออ EP พิเศษยังไงเอ่ย
ครับผม ก็กี่หมื่นฟ้าตอนนี้พิเศษก็ ใกล้จะ on แล้วครับในอีกไม่ไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับก็เป็น
ใช่
อี พี ที่อยากจะบอกทุกคนว่าแบบ เป็นความสนุกที่แบบ เรียกว่าตลอดทั้ง อี พี เลยไม่ว่าจะเป็นอีพี
มันแปลกใหม่อ่ะ
หนึ่งอืมไม่ว่าจะเป็นอีพีหนึ่ง
มันแปลกใหม่
สอง สามนี่คือมีความแปลกใหม่แล้วก็สนุกตลก
ใช่
ความฮาความมันคืออยู่ในนั้นครบรสเลยครับ
อืม
บอกเลยว่า ต้องต้องต้องรอจริงๆฮะหมายถึงจะมาแล้วก็ อยากให้ทุกคนดูจริงๆเพราะว่า ไม่มีในหนึ่งไม่มีในหนึ่งถึงสิบสองแน่นอนอันนี้
คือในตอนพิเศษเนี่ยคือจะเป็นความแปลกแตกต่างจากตอนปกติ
อืม
ใช่
ใช่ก็จะเป็นอะไรที่เรียกว่าใหม่ขึ้นแปลกขึ้นแล้วก็สนุกมากขึ้นครับ
ใช่
แล้วความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่มันจะพัฒนาขึ้นไหมจาก อี พี สุดท้ายที่ผ่าน
อุ๊ยจริงๆมีรูปหลุดออกมาอยู่นะ
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวจะหาว่า spoil ไหมอ่ะ
จากไม่อย่างอย่างจากภาพที่ปล่อยออกมาเราดูว่าทุกคนโตขึ้นเป็น
ถ้าถ้าเราบอกไปอ่ะ
part ที่แบบมีทำงานด้วยเรียนด้วยหรือเปล่าเออ
อ่า
เลยบทมันอาจจะดูโตขึ้นไหมใน part อีกสาม อี พี ที่ที่เหลือที่จะได้ดู
ก็จริงๆจริงๆทุกคนน่าจะเห็นปก
อืม
ปกที่แบบนอนนอนแบบนอนบนการใช่เอา
นอนอยู่เป็นวงกลม
งา
จริงมีแอบมีแอบ spoil ไว้อยู่นะในนั้นก็คือพี่โทถือหมวก หมวกเรียนจบ
ใช่
อืม
ใช
ใช่ก็
่
เรียกว่าเป็นจริงๆไม่ว่าจะเป็นรูปหรือว่า teaser เนี่ยคือเรียกว่า spoil part ต่อไปเรียบร้อยแล้วแหละว่าแต่ละตัวละครเนี่ยจะไปถึงขั้นไหนแล้วก็ไปถึงช่ วงเวลาชีวิตในซีรีส์ในช่วงไหนครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปรอดูกันแล้วก็ติดตามกันว่าแบบจะเป็นยังไง
ใช่
เออครับ
อืมอ่ะ spoil นิดนึงได้ไหมเออ
spoil นิดนึงเหรอ
spoil นิดนึงเหรอ
ทุกคนจะได้ไม่พลาด
เอาเป็นว่า
คู่เรามันจะหวานมันจะขมหรือมันจะอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม มีขมไหม
มีขมไหมอุ้ยไม่โอ้โห
เอาเป็นว่า
เนี่ยมีเนี่ย พอเราตอบมาเงี้ยมีเลย
ไม่
มันมีละ
ไม่มีขมแล้วกันนะเอาเป็นว่าไม่มีขม
อันนี้ให้พูด
อาจจะมีก็ได้
แน่นอน
ของแต่ละคนเลย
นะอาจจะมีก็ได้
แบบนึงเล่นด้วยกันไหมคนรีวิว
ไม่ต้องมองหน้ากันไม่ต้องมองหน้ากันอ่ะพี่เซฟพูดก่อนใน
เออแยกกันเลย
part ของพี่เซฟค่ะเราจะได้เห็นอะไรลูก
เซฟว่า หวานหมดขึ้นนะ
เออ
ของผมเหรอ
อ่ะพี่อู๋ครับ
อ่ะเมื่อกี้บอกเราขมขมกี่เปอร์เซ็นต์
ขมร้อยเลยครับ
ปีปะ
อุ้ย
เออเออมีไปจริง <laughs> เขาเออ
เชื่อไหมล่ะหมายถึงว่าให้เชื่อใครดีกว่า
อ่ะแล้วเซฟเชื่อไหมว่ามันขม
เซฟไม่เชื่อ
อ้าวพี่ก็ไม่
เล่นด้วยกันใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เชื่อเหมือนกันว่าหวานร้อย
เล่นด้วยกัน
เอ้าแล้วทำไมพี่ไม่เชื่อ
อ้าว
เอาเล่นด้วยกันปะเนี่ย
อ่ะงงเนี่ยทุกคนงงกันดิ
เออ
เดาไม่ออกแล้วดิ
มันจะหวานหวานขมขมหรอ
เออดู
ไม่รู้ไม่รู้
อืม
ครับจริงๆก็อย่าไปเชื่อพี่อู๋เลยเชื่อเซฟดีกว่า
เอออ่ะ อี พี แรกค่ะจะได้ดูเมื่อไหร่อะไรยังไง
ก็ยี่สิบเก้านี้เลยครับใช่ยี่สิบเก้ามีนาเตรียมตัวรับแรงกระแทกครับ
แรงกระแทกกันแรงกระแทกจะหวานหรือขมคะ
ก็
โอ้
เซฟบอกแหละว่าต้องหวานไง
หวานแบบไหนเซฟทำให้ดูหน่อย
หวานแบบมดขึ้นแบบมด เฮ้ย <laughs> หวานแบบหอมแก้ม
อ๋อ
จริงๆจะบอกว่า อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปดูใน ตอนพิเศษจะได้รู้ว่าหวานแบบ หอมแก้มจริงไหมหวานแบบมดขึ้นหรือเปล่าครับ
ดูได้ที่ไหน
ก็
ดูได้ที่ไหนครับ
ก็ดูได้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผมใช่เวลาเดิม
เวลาเดิม
นะครับ
เวลาเดิม
เวลาเดิม
ใช่ใช่ครับแล้วก็
เออเออ
สามารถดูย้อนหลังได้ทางไอชีนะครับ
อืม
ครับผม
เออพอมวลสนุกของซีรีส์ดูไปครบละแล้วเราก็ไปสนุกกันต่อใน
ครับผม
fan meet ใช่ไหม
ใช
อ่าใช่
ใช่
ก็พวกเรากำลังจะมีแฟนมีตครับก็บัตรขายหมดแล้วแต่ว่าก็
เย้
จะบอกว่าอะไรอ่ะใครที่ไม่ได้ก็โอ้ไม่ต้องเสียใจนะครับก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเจอกันยาวๆก็แฟนมีตแรกเนี้ยอยากจะบอกทุกคนว่าทุกคน
เดี๋ยวเจอกันอีกยาวๆครับ
spoil แล้วกัน
เฮ้ย
โชว์
ได้
นิดเดียว
คู่ spoil โชว์คู่หน่อยดิมันเป็นไง
จะบอกว่าทุกคนแบบอลังการ งานสร้างแบบเวอร์แบบจัดเต็มเล่นใหญ่
ใช่ spoil โชว์คู่เหรอ spoil โชว์คู่ เตรงเตรงเตรงอ่ะวันนี้
เฮ้ย ถือว่า spoil แล้วนะเมื่อกี้ที่พี่ผมบอกไปก็คือแบบ
อันนี้ถือว่า spoil จริงๆนะ เตรงเตรงเตรง
เออ
อ่ะ อ่ะขอบคุณบัตรหน่อยที่เรียกแฟน support เรา
ได้ครับ ก็ขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับที่ support พวกเรากี่หมื่นฟ้าที่แบบว่าซื้อบัตรจนโซเอาหมดเลย
เย้สั่งสองรอบเลย
ใช่ก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบว่าเออ support พวกเราสองคนแล้วก็อยู่กับพวกเรามาจนถึง fan meet ใช่ก็ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณจริงๆนะครับก็ขอบคุณที่คอยแบบว่าเล่นเทรนปั่นเทรนกันด้วยอะไรอย่างงี้ทีมทีมหน้าจอด้วยอะไรอย่างงี้แบบคอยช่วยตลอดก็ขอบคุณจริงๆนะครับ
ใช่ครับและเดี๋ยวพวกเรา สองคนเนี่ยจะทำในแฟนมีตให้เต็มที่แล้วก็อยากจะแบบ
ใช่
ให้ทุกคนเนี่ยเรียกว่าอะไรอะตอบแทนทุกคนละกันที่ว่าเออ support พวกเราสองคนจะเล่นใหญ่ให้ทุกคนแบบ ตาตรึงไปเลย
อุ้ย
เออ
เดี๋ยวเขาจะคาดหวังนะเนี่ย
ก็เสียจะทำให้เต็มที่เลยไง
เฮ้ย
เอกลักษณ์เอออ่ะโอเค
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
นะขอบคุณนะคร
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ